ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นสังคมนะครับอ่าจากแหล่งข้อมูลที่เราคัดสรรมา วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อความศรัทธา เงินทุน แล้วก็ความโปร่งใสในสังคมไทยเรานี่แหละครับ ผ่านกรณีข่าววัดม่วงที่กำลังเป็นที่สนใจมากๆเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ก็เหมือนเป็นภาพจำลองที่ทำให้เราเห็นความท้าทายขององค์กรศาสนาในยุคปัจจุบันเลยนะคะ คือบทวิเคราะห์ชี้ว่ากรณีแบบนี้เนี่ยมักจะจุดคำถามสำคัญเกี่ยวกับเอ่อความคาดหวังแล้วก็การตรวจสอบจากสังคมเสมอค่ะ
ครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องดราม่าเรื่องเงินที่หายไปเนี่ยเอ่อบทวิเคราะห์เขาย้ำให้เห็นภาพใหญ่ก่อน ว่าวัดในสังคมไทยเรานี่ไม่ได้มีบทบาทแค่ด้านศาสนาอย่างเดียวนะครับ แต่หลายแห่งนี่เป็นศูนย์กลางชุมชนเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม หรือบางทีก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในท้องถิ่นด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ แล้วบทวิเคราะห์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าบทบาทที่หลากหลายนี่แหละค่ะ ที่ทำให้การบริหารจัดการภายในวัดมันอ่าซับซ้อนมากขึ้น วัดต้องเชื่อมโยงผู้คนทั้งในมิติความเชื่อจิตวิญญาณ ไปจนถึงการจัดการทรัพย์สินทรัพยากรต่างๆ ที่หลั่งไหลเข้ามาด้วย
กรณีวัดม่วงเนี่ยข้อมูลที่ปรากฏคือมีเงินสดเอ่อสิบล้านบาท แล้วก็ทองคำแท่งอีก สองร้อยห้าสิบ บาท หายไปจากกุฏิเจ้าอาวาสซึ่งเรื่องนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยตำรวจปปปนะครับ แล้วก็เห็นว่ากำลังดูเส้นทางการเงินส่วนตัวของท่านด้วย
ค่ะ จุดที่ทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วบทวิเคราะห์ก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็คือคำชี้แจงของเจ้าอาวาสที่บอกว่าเงินกับทองดังกล่าวเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนตัวที่ท่านสะสมมานานแล้ว แล้วก็แยกบัญชีจากวัดชัดเจน ซึ่งจริงๆ หลักการเรื่องการแยกทรัพย์สินส่วนตัวของพระกับทรัพย์สินวัด อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเส้นแบ่งนี้อาจจะไม่ชัดเจนเสมอไปในหลาย ๆ กรณี แล้วการที่ท่านปิดกล้องวงจรปิดโดยอ้างความเหมาะสม ก็ยิ่งเพิ่มคำถามเข้ามาอีกค่ะ
ครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งด้วยนะ จากอดีตคนใกล้ชิดที่ออกมาให้ข้อมูลแย้ง ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีคนในเกี่ยวข้องหรือเปล่า หรือโครงสร้างการดูแลทรัพย์สินมันอาจจะมีช่องโหว่ ตรงนี้แหละครับที่บทวิเคราะห์มองว่า เป็นจุดที่สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่อาจจะพบได้ในวัดอื่น ๆ ด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องปัจเจกบุคคลอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ กรณีนี้ก็เลยนำไปสู่คำถามเชิงหลักการที่บทวิเคราะห์พยายามชวนคิดนะคะว่า เราควรจะใช้มุมมองไหนในการทำความเข้าใจเรื่องทำนองนี้ จะมองผ่านความศรัทธาส่วนบุคคล หรือจะมองผ่านกรอบของกฎหมาย แล้วก็ความโปร่งใสที่มันตรวจสอบได้
ครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่าวัดเนี่ยมีสถานะเป็นองค์กรศาสนาที่คนให้ความเคารพศรัทธาอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็มีการจัดการเงินบริจาคจำนวนมหาศาล
ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีลักษณะคล้ายๆ การบริหารองค์กรหรือธุรกิจรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือบทวิเคราะห์ไม่ได้ตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะคะ แต่ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นของกลไกการตรวจสอบที่โปร่งใส ไม่ว่าจะเป็นองค์กรรูปแบบไหนก็ตาม โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวข้องกับเงินบริจาคที่มาจากศรัทธาของประชาชน เพื่อป้องกันปัญหาเอ่อผลประโยชน์ทับซ้อนหรือการจัดการที่ไม่เหมาะสมค่ะ
นั่นสิครับ มันทำให้เราต้องคิดต่อเลยว่า แล้วมาตรฐานความโปร่งใสที่เราคาดหวังจากองค์กรทางศาสนาควรจะเป็นแบบไหน ควรจะต้องเปิดเผยข้อมูลทางการเงินระดับไหน ถึงจะทำให้สาธารณชนมั่นใจได้ โดยที่ไม่ไปกระทบกับความเชื่อ ความศรัทธาเดิม
ค่ะ แล้วบทวิเคราะห์ก็ทิ้งโจทย์ไว้เหมือนกันนะคะว่า เราจะสร้างสมดุลระหว่างความศรัทธากับระบบการจัดการเงินทุนสมัยใหม่ได้อย่างไร เพื่อให้วัดยังคงเป็นที่พึ่งทางใจได้อย่างยั่งยืน แล้วก็พร้อมๆ กับมีความรับผิดชอบต่อสังคมที่ตรวจสอบได้ด้วย
ครับ เรื่องราวของวัดม่วงนี่ก็เลยเป็นเหมือนกรณีศึกษาที่สำคัญเลยนะครับทำให้เห็นว่าความท้าทายในการบริหารจัดการองค์กรศาสนาในยุคนี้ มันมีอยู่จริง แล้วก็ต้องการการพูดคุยหาทางออกร่วมกันในสังคมต่อไป
ค่ะ บทเรียนสำคัญที่บทวิเคราะห์เน้นย้ำเลยก็คือศรัทธาเป็นสิ่งที่มีค่านะคะ แต่ต้องควบคู่ไปกับกลไกการกำกับดูแลที่ดี เพื่อให้แน่ใจว่าศรัทธานั้นไม่ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาประโยชน์ส่วนตน
ดังนั้นการที่สังคมให้ความสนใจ ช่วยกันติดตาม แล้วก็ตั้งคำถามอย่างสร้างสรรค์เนี่ย ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้องค์กรศาสนา ปรับตัว แล้วก็พัฒนาการบริหารจัดการให้โปร่งใส แล้วก็เป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริงต่อไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้มีประเด็นอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะคะ ที่บทวิเคราะห์อาจจะไม่ได้กล่าวถึงโดยตรง แต่เราต่อยอดได้จากเรื่องนี้ คือลองคิดดูว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของอำนาจ การตัดสินใจ หรืออิทธิพลต่างๆ ภายในองค์กรศาสนา เราจะมีกลไกสร้างความโปร่งใส แล้วก็ตรวจสอบถ่วงดุลเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้าง นี่อาจจะเป็นคำถามใหญ่ที่เราต้องขบคิดกันต่อในอนาคตค่ะ
ครับกดน่าคิดมาก ๆ เลยครับสำหรับประเด็นนี้